ขอบคุณหัวใจขอบคุณดอกไม้ทุกดอกทุกดอกทุกดวงที่
แล้วก็เอฟ ซีทุกท่านเป็นกำลังใจให้นะครับ
เอฟ ซีส่งมาเด้อนะครับ
รวมแล้วนัดหน้าเนี่ยเป็นนัดสืบพยานโจทก์นัดแรกเดือนมิถุนายน คือวันที่ห้ามิถุนายน สามสิบมิถุนาสามสิบมิถุนาแล้วก็หนึ่งกรกฎาคมทั้งวันนะครับเป็นการสืบพยานโจทก์นัดแรก โจทก์นัดแรกวันที่สามสิบก็ตั้งแต่เช้ายันเย็น วันที่หนึ่งก็จะเช้ายันเย็น เป็นสองนัดเสร็จแล้วก็จะมีนัด ทุกเดือนต่อไปจนครบสิบหกนัด สิบหกครั้ง เสร็จแล้วก็จะเป็นการสืบพยานของฝ่ายจำเลยอีก แปดครั้ง แปดครั้งหลังจากนั้นผมก็เสนอศาลเพื่อขอท่านขอให้ท่านออกเดินเผชิญสืบสถานที่เกิดเหตุในคดีนี้ก่อนที่ท่านจะมีคำพิพากษา นะครับส่วนท่านจะลงเดินเผชิญสืบวันใดนั้นก็อยู่ที่ท่านพิจารณาถึงความเหมาะสมในเวลาต่อไป
มีความกังวลอะไรไหมคะหลังจากที่มารับคดีลุงพลเพราะว่ามิถุนายนก็ไม่กี่เดือนแล้ว
ไม่มีไม่มีความกังวลใดๆมาตั้งแต่รับคดีแล้วครับมีแต่ความมั่นใจว่าเราต้องเอาพยานหลักฐานเข้าสำนวนให้มากที่สุดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกมุมทุกหลัก ทุกประเด็น ผม ไม่เห็นการกระทำผิดทุกคนในบัลลังก์ไม่เห็นแต่ว่าทุกคนต้องการเสนอพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงที่สมเหตุสมผล ถ้าจะถามความกังวลไม่มี ตั้งแต่รับคดีแล้ว แล้วถ้าจะถามความมั่นใจ เราก็มั่นใจในทีมทนายเราว่าเราเรากรองข้อเท็จจริง เรากลั่นข้อเท็จจริงสมเหตุสมผลจึงได้ออกมาเป็นคำให้การเพิ่มเติมในวันนี้แล้วก็รวมถึงบัญชีระบุพยาน ยี่สิบเก้า ปาก นอกจากนั้นเราก็ยังมีวัตถุพยานอีก วัตถุพยานอีกที่เป็นภาพเคลื่อนไหว หกชุด ภาพเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยเกี่ยวกับเด็ก สามถึงห้า ขวบหายไป สามถึงห้า วัน สี่คน ห้า คนมีชีวิตกลับมาได้แต่น้องชมพู่หายไปสามวัน ไม่มีชีวิตกลับมา เราก็ ยกเข้ามาเป็นพยานวัตถุที่ให้ ศาลได้เห็นภาพรวม นอกจากนี้แล้วยังมีพยานวัตถุอีกอันหนึ่งก็คือนาฬิกาข้อมือของจำเลยที่สองคือป้าแตน นาฬิกาข้อมือของป้าแตนจะเป็นนาฬิกา เขาเรียกว่าเป็น ไม่ใช่นาฬิกาที่หมุนอย่างเงี้ยเป็นนาฬิกาที่บอกตัวเลข นาฬิกาดิจิตอลซึ่งเขาใส่ไปในวันเกิดเหตุเช้าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั้น เขาเขาตอบสามีเขาเขาตอบในพลจำเลยที่หนึ่งว่าจับได้แล้วก็คือเป็นเวลา เก้าจุดสองสอง ตัวเลขก็ปรากฏชัดเราได้ส่ง นาฬิกานี้เป็นวัตถุพยานต่อศาลด้วยครับ
ลุงพลคะหนูขอพูดคุยด้วยนิดนึงนะคะ ค่ะ ใช่ไหมคะ
คนนะครับ
พอดีว่าเมื่อเช้าสัมภาษณ์พี่รัชพลเขาบอกว่ามีการตัดพ้อในเรื่องของที่เชิญเขามาวันนี้แล้วก็มีการถอดถอนทนายแล้วก็มีการตั้งใหม่โดยที่ไม่ได้แจ้งเขา
คือถ้าถ้าท่านทนายรัชพลท่านดูข่าวนะครับเราก็ เราก็มุ่งไปที่ทีมงานทนายใหม่ที่ลุงกับป้าก็ได้เดินทางไป ติดต่อที่สำนักงานธรรมรังสี ส่วน การแต่งตั้งทนายก็เป็น ความคิดของทางทีมงานทนายชุดใหม่ครับ
ค่ะแล้วอย่างเมื่อเช้าได้มีการคุยกับพี่ตั้มหรือว่าทางทนายรัชพลไหม
เมื่อเช้าลุงก็ได้ทักทายคุณทนายรัชพลศรีเดชกร ครับ
ค่ะแล้วภายหลังที่จะตั้งทนายชุดใหม่มีความกังวลในเรื่องไหน
ก็ นับจากชั่วโมงนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของทีมงานทนายที่จะต้องทำงาน
ก็ยืนยันว่าจะสู้คดีนี้ต่อ
ครับ
เพื่อที่จะยืนยันตัวตน อยากฝากอะไรถึงพี่ตั้มแล้วก็พี่รัชพล
ก็ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับทีมงานทนายที่ที่เคยมา ลงมาพื้นที่นะครับเพื่อที่อยากจะช่วยเหลือลุงกับป้านะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะทนายทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานทนายตั้มทนายรัชพล หรือว่า สำนักงานธรรมรังสีลุงพลป้าแตนก็ ก็ให้กำลังใจ ทุกๆคนครับ
นะครับก็นะครับเดี๋ยวนะครับทางผมนะครับปู่มหามุนีนะครับก็เป็นตัวแทนนะครับในโลกโซเชียลนะครับพวกเราพี่น้องประชาชนนะครับ ตระหนักนะครับในความถูกต้อง นะครับแล้วก็นะครับเป็นสิ่งที่พวกเราดีใจนะครับที่ทีมงาน นะครับของสำนักงานธรรมรังสี นะครับก็นะครับในฐานะตัวแทนพี่น้องชาวไทย นะครับที่อยู่ในโลกออนไลน์นะครับก็ขอเป็นกำลังใจและนะครับขอเป็นกำลังใจในการทำงานของคณะผู้ใหญ่ทุกท่านอย่างตรงไปตรงมาครับ
ครับผมครับ
เพราะว่าท่านท่านเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
อันนี้มาเป็นกลุ่มไม้ที่สวยนะครับผมท่านนะครับสวัสดีทั้งหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดท่านนะครับ ทนายโจ้
นี่ดอกไม้อยู่ทางนี้ไปมอบเลย
จอรอ อ่านผิดนะครับ
ไปมอบ ลุงจิมมี่
อันนี้ของ
ของทนาย
ไม่ใช่อันนี้ของ โน่นนี่ของใครโน่นนี่นี่ของ
พี่ทานตะวันครับ กินดอกทานตะวันเลยนะ
อันนี้ของใครเนาะ อันนี้ของลุงพลครับ
ต้องให้คนมอบเลยลุงจิมมี่ขึ้นมอบเลย
ก็มาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก่อนที่จะออกไปนะครับพี่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อายามอบต่อเลยนะเอามอบให้ลุง
มอบให้ลุงพล
อันนี้อีกอันหนึ่งให้ลุง อ่าได้
ลุงครับอันนี้ของนัน Channel นะครับช่องลุงครับ แต่รับเลย ครับโอเคครับ
ขอขอบคุณ
ก็เป็นหน้าที่ครับมันจะเชี่ยว อยู่ในศาล
ผู้แสวงหาความเป็นธรรม ผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรม
มันมีเยอะเท่าไหร่เป็นที่ติดตาม
ในที่สุดแล้วเราจะรู้ว่าการไม่รับความเป็นธรรมนั้นเราต้องดั้นด้นเราต้องแสวงหา อย่างไรก็แล้วแต่ ทีมทนายธรรมรังสีไม่ใช่ผู้ที่จะเอาความเป็นธรรมให้ มีหน้าที่ทำความจริงให้ปรากฏ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีมอบให้จำเลยหกและสอง ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับ
นะครับก็เป็นทีมงานทนายท่านทนายจากศูนย์ธรรมรังสีนะครับทนายความ
มิถุนายนครับ
คิดว่านะครับระดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวนะ
พยานเลย
ท่านก็ ความความเข้าใจผมคิดว่านะครับทุกท่าน ความกรกฎาคมในการสัมภาษณ์ของ แล้วก็ คำพูดของท่านทนายนะครับที่
ก็
ค่ะ ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะ
ลุงใหญ่
ยังไม่แก่นะ
ครับใช่ครับ บ่าย
ครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ลุง ได้แถลงข่าวนะครับผมเนาะที่ลุงและทีมทนายได้แถลงข่าวนะครับผมแล้วก็มีการมอบดอกไม้ให้กัน นะครับให้กำลังใจทั้งทีมทนายทั้งลุงพลป้าแตนนะครับผมอันนี้ก็อยู่ ที่หน้าศาลมุกดาหารนะครับผมเนาะ ครับผมหลังจากนี้เราก็จะเดินทาง นะครับผมเดินทางกลับบ้านนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ